1วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ ช่วงนี้ผมทำช่อง 3 เนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ จากประมาณเดือน 2 เดือนที่แล้วผมทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย มันเป็นตลาดหมีนะครับ น่าจะยังไม่ค่อยมีข่าวเกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำนะครับ ช่วงนี้มีข่าวค่อนข้างเยอะ แทบจะทำทุกอาทิตย์นะครับ แทบจะเว้นวันเว้นวันเลยซ้ำไปตั้งแต่อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้มีข่าวดีขึ้นมานะครับ นั่นก็คือทั้ง 3 เหรียญแล้วก็ทฤษฎี ของป๋าอีลอนด้วย นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของ X หรือ Twitter มันจะมีความเชื่อมโยงกันนะครับ นั่นก็คือตัวของ Turbo แล้วก็ Neiro แล้วก็ ตัวของ Babydoge นะครับ ก็เข้าเทรด Binance เป็นที่เรียบร้อยแบบไม่บอกใครด้วยซ้ำไป ไม่มีสัญญาณด้วย นะครับ ทั้ง 3 เหรียญ นะครับ อย่าง Neiro เนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเข้าเร็วขนาดนี้นะครับ Turbo ก็ไม่คิดว่า จะมาเป็นฝั่งของ spot ได้เร็วนะครับ Turbo กับ Neiro เนี่ยเป็น future ก่อนนะครับ ที่เข้ากระดาน Binance เดี๋ยวก็ พอพักหนึ่งก็จะเข้า spot นะครับ ตัวนี้ก็เข้าแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็คือ Babydoge เนี่ย ก็จะใช้ แสน Babydoge นะครับ คือลดศูนย์เนี่ย อย่างน้อยเนี่ยคือ 6 หลักเลยนะครับบอก Babydoge เนี่ยมีอุปทานประมาณ 450,000 ล้านล้านนะครับ อันนี้เป็นยอดเต็มนะ แต่ตัวของย่อยเนี่ย คือเผาไปแล้วนะครับ น่าจะเหลือประมาณแสน แสนล้านล้านหรือ200,000 ล้านล้านนะครับ โดยประมาณแล้วราคานิ่งมาตลอดเลยนะ Babydoge เนี่ยคือ เพิ่มศูนย์ไปแล้วนะครับ เมื่อเดือนที่แล้ว นะครับ เราก็ครั้งนี้มาก็ เป็น 1,600นะครับ ผมว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ย ราคาน่าจะย่อ นะครับ น่าจะเป็นช่วงหลัง FOMC เนี่ย ราคาพวกนี้น่าจะย่อหมดนะครับ อย่าง Neiro เนี่ย ก็มีสมาชิกในกลุ่มก็คุยกับผมเหมือนกันนะครับ บอกทำไมราคามันย่อขนาดนี้นะครับ ก็นั่นแหละเข้ากระดาน Binance นะครับ 1 แล้วก็เป็นช่วงของราคาบิตคอยน์มันร่วงด้วย นะครับ มันมีการปรับฐานเพื่อ ทำให้ เหรียญนะครับ เป็นการเล่นรอบครั้งสุดท้าย แล้วก็เล่นเหรียญแอลคอยบางตัว นะครับ ก่อนที่จะมี FOMC ประมาณวันพุธนะครับ เช้าวันพฤหัสนะครับ แล้วก็เหรียญ Turbo นะครับ เหรียญพวกนี้ ถ้า ตั้งนะครับ ทั้ง 3 เหรียญเนี่ย คือเป็นไปตามทฤษฎีเลย นะครับ ทฤษฎีของอีลอน มัสก์นะครับ จะเป็น bull run ครั้งใหญ่ใน ในเหรียญกลุ่มของอีลอน มัสก์นะครับ เนาะพอเหรียญ Turbo เนี่ย นะผมไล่ก่อนนะครับ Turbo มีอุปทานประมาณแสนล้านนะครับ Neiro พันล้าน Babydoge แสนล้านล้านนะครับ Babydoge เนี่ยจะเยอะที่สุด นะครับแล้วก็ คือต้องซื้อต้องสะสมแล้วล่ะนะครับแล้วก็ Turbo เนาะแล้วก็ Neiro นะครับ ทั้ง3เหรียญนี้ ฉะนั้น ในรอบกระทิงครั้งนี้นะครับ Turbo เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับ Dogecoin นะครับคือประมาณ 0.7 หรือประมาณ1กว่าดอลลาร์อะไรอย่างนี้นะครับ Neiro เนี่ย นะครับอยู่ที่ประมาณเท่า WIF นะครับ 3-6 ดอล ผมมองไว้กรอบตรงนี้ Babydoge เนี่ย ผมมองยากมากนะครับ ถ้าให้เก่งที่สุดคือ 07 ตัวตอนนี้ 08 ตัว 1,600 นะครับตั้งแต่ปี 2021 นะครับตอนเดือนมกราที่ขึ้นไปถึง 08 ตัว 6,500 หรือ 6,800 เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะ ขึ้นมาถึงตรงนั้นได้นะครับ Babydoge เนี่ยหลังจากนั้นก็ดูเหมือนโดนทิ้งแล้ว นะครับราคาไม่ไปไหนแล้วก็มาในปี 2023 ที่ขึ้นมาถึง 3,000 แล้วก็หายไปนะครับตอนต้นปี 2024 เนี่ย ผมคาดว่าปีนี้ตอนต้นปีน่าจะขึ้นเลยแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับก็ มันน่าจะยังไม่ถึงเวลา นะครับแต่ธรรมดาเนี่ยปีหนึ่งมันจะขึ้นทีเนาะนะครับฉะนั้น มันจะมี Special Event นะครับของ Elon Musk นั่นก็คืออีก 2 เดือนข้างหน้าเนี่ยผมดูกราฟวันของ Bitcoin แล้วก็ Shiba นะครับจะเป็น bullish รอบใหญ่ๆเลย 1 รอบ นะ ซึ่ง ตอนนี้ยังไม่ทำ bullish หรอกนะครับตัวที่จะทำก่อนเนี่ยคือ Luna หรือ Terra นะครับ USTC Luna แล้วก็ Luna Classic นะครับที่จะขึ้นก่อน นะครับก็เป็นการตั้งทรงของกราฟวันนะครับแล้วก็จะเหนือเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะครับก็จะเป็นการขึ้นใหญ่ เนาะ ก็3ตัวนี้น่าจะเป็นการขึ้นใหญ่ นะครับแล้วก็เหรียญของกลุ่มของอีลอน มัสก์ก็น่าจะเป็นการขึ้นใหญ่ ซึ่งเราก็ต้องมาเดาอะนะครับว่า เหรียญไหนจะขึ้นก่อนเนาะ3ตัวนี้ ผมให้ Babydoge เนี่ยจะขึ้นก่อน นะครับเพราะ Neiro อายุยังไม่เยอะ นะครับน่าจะใช้ประมาณสักปลายปีหน้าเนี่ยถึงเขาถึงจะขึ้นแรงแรงแรงแบบรอบของเขาเลย นะครับ Turbo นะครับน่าสนใจ นะ ติดเครื่องหมายคำถามไว้นะครับแล้วก็ พัน Babydoge เนี่ย น่าจะเป็นการขึ้นใหญ่น่าจะช่วงเดือนมกราคม นะครับน่าจะเป็นการขึ้นใหญ่แบบสูญหายสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีน่าจะเป็นการย่อ นะครับดังนั้น ช่วงเวลาของอีลอน มัสก์เนี่ย ดูจากเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ผมถึงได้บอกมาประมาณ 2-3 เดือนอาจจะเข้าธันวาอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นช่วงใหญ่ของ X นะครับ เนื่องจาก X เนี่ยจะเปิดแพลตฟอร์มเรื่องของ Super App ในการชำระเงินนะครับ มันจะมาพร้อมกับ XRP ด้วย เพราะ XRP จะเป็นคนที่ ทำ Super App นะครับ ก็จะเป็นการขึ้นใหญ่ นะครับ ครั้งใหญ่เลย นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือเปล่าว่า คนที่จะชนะเนี่ยคือคนที่อยู่ข้างอีลอน มัสก์หรือเปล่า นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือ new listing นะครับ เราก็เห็นแล้วว่า ตอนนี้เขาเตรียมแล้ว นะครับ ก็น่าจะใช้เวลาอีกหน่อยสักปีหนึ่ง นะครับ โดยเฉพาะ Turbo กับ Neiro นะครับ อาจจะใช้เวลา นะครับ ส่วนพัน Doge เนี่ย พัน Babydoge เนี่ยน่าดูนะครับ เพราะว่าตัวของ Turbo กับ Babydoge เนี่ยจะขึ้นตามตัวของ Dogecoin เลย นะครับ ถ้าโดยปกตินะ แต่ Babydoge เนี่ยที่ไม่เวลาที่ผ่านมาไม่ค่อยขึ้นตาม Dogecoin แรงๆเท่าไหร่นะครับ ไม่ถึงรอบเขาเขาเก็งกำไร ส่วน Neiro เนี่ยอาจจะต้องรอเรื่องของ Ethereum หรือ ETH นะครับ หรือตัวของ Shiba เพราะตัวเนี้ยได้รับแรงบันดาลใจจาก Dogecoin เหมือนกัน แต่มันอยู่ เครือข่ายของ Ethereum นะครับ อาจจะต้องรอ ETH แรงๆ กับ Shiba แรงๆ นะ น่าจะเป็นสายนั้นนะครับดังนั้นเราก็มองไว้แล้วว่าทั้ง 3 เหรียญเนี่ยนะครับ น่าจับตามอง เตรียมเก็บเอาละกันนะครับ เก็บได้เท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้น นะครับ ผมก็ย้ำว่า ต้องเก็บแล้วแหละนะครับดังนั้น ถ้าเกิดจะสนใจนะสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับ ผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ นะครับ สมัครได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ แล้วผมจะติดตามข่าวให้ทุกสัปดาห์โดยพยายามนะครับ ทุกสัปดาห์ เพราะว่า ทั้ง 3 เหรียญเนี่ยนะครับ มันมาแล้ว นะครับ เราก็น่าจะเป็นเทรนด์ใหญ่ของอีลอน มัสก์เลยนะครับ ที่กำลังจะมานะครับ น่าจะรวมถึงเรื่องของรถ ไฟฟ้าด้วยนะครับ เพราะว่า เทรนด์ tech ของจีนก็จะมาด้วยนะครับ ในช่วงของChinese New Year นะครับ ก็จะหุ้น tech อะไรต่างๆ ก็จะขึ้นทางฝั่งของจีน นะครับ อเมริกาก็น่าจะสู้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นการเติบโตของสาย tech จริงๆนะในช่วงปี 2025 นะครับ รวมถึง BTC เอาละข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ย ทั้ง 3 เหรียญนะ ผมให้ข้อมูลอยู่ประมาณนี้ อาจจะพูดไม่ได้เรียบเรียงอะไรมากนะครับ แต่ผมมีข้อมูลพอสมควรอ่ะ พูดได้ ตลอดแล้วนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่า ลองเก็บ จะเก็บเท่าไหร่ดีนะครับ Neiro เนี่ยอาจจะต้องใช้เงินเยอะหน่อยนะครับ ก็10,000 บาท Babydoge เนี่ยเอาสัก60 ดอลก็พอนะครับ แล้วก็ Turbo เนี่ย มันก็ต้องเท่ากับ Dogecoin เนาะนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก1,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้าไปเก็บได้นะครับ ยาวๆ ไม่ต้องเอาอะไรมากนะครับ เน้นกาว นะครับ เอาตัวที่มีพื้นฐานดีๆ ก็อย่าง Babydoge นะครับ แล้วก็ ตัวของDogecoin Shiba อะไรพวกนี้นะครับ พื้นฐานมันแข็งสุด Turbo เนี่ยผมยังไม่ค่อยให้เท่าไหร่นะครับ Neiro เนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยให้ยังไม่เห็นโปรเจกต์แต่ ต้องย้ำนะครับว่า ใน 3 ตัวเนี่ย Neiro เนี่ย ตอนเวลา list เข้ากระดานหรือการผลักดันเนี่ยตัวเหรียญเนี่ย Neiro ดีที่สุดนะครับ ดังนั้น พอมาให้คะแนนนะครับ Babydoge เนี่ย นะครับ ผมคิดว่าตัวไกลๆเนี่ยนะครับ น่าจะให้สัก7เนาะ Neiro เนี่ย น่าจะให้สัก8หรือ9นะครับ ส่วน Turbo เนี่ยผมให้ประมาณ5หรือ6เนาะน่าจะประมาณนี้นะครับ คะแนนก็อยู่ประมาณนี้คือ คะแนนเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวไหนเนี่ยควรจะเก็บก่อน นะครับ ควรจะเก็บก่อนเนาะเราก็เก็บมากประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับเราก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับแล้วเราฝากช่อง Rich Moon Coin เอาไว้ด้วยละ